ดีเจแมน เคลื่อนไหวครั้งแรกหลัง DSI ออกหมายเรียกแจ้ง สาม ข้อหาหนัก สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ดีเอสไอ ได้ออกหมายเรียก สี่ คนในคดี ฟอเร็กซ์ สามดี มีดีเจแมนและใบเตยรวมอยู่ด้วย โดยให้เข้ามาพบเจ้าหน้าที่เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาใน สาม ข้อหา ได้แก่ หนึ่ง ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน สอง ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน สาม พรบคอมพิวเตอร์ เหมือนกับกลุ่มของพิ้งกี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ดีเจแมนและใบเตยก็ออกมาแถลงยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับคดีแชร์ ฟอเร็กซ์ สามดี และบอกด้วยว่าตกเป็นผู้เสียหายด้วยเช่นกัน และยินดีนำหลักฐานเส้นทางการเงินหรือทุกอย่างให้กับทางอัยการหรือ ดีเอสไอ พิสูจน์เพื่อความบริสุทธิ์ เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดดีเจแมนได้ออกมาเคลื่อนไหวครั้งแรกหลังถูกออกหมายเรียก โดยภาพลูกสาวน้องเวทมนต์ไปเยี่ยมคุณปู่ที่โรงพยาบาล และอีกหนึ่งภาพของลูกสาวพร้อมเพลงใจให้ไป อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อรับฟังข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ